ริญพร อาตมาพระสมุวีระเดชสุชาโต วัดราชโยธา ลาดบัวขาว เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่วัดผู้น้อยลพบุรีครับ ก็จะพูดถึงประโยชน์ของวิปัสสนานะครับ ที่ได้ เข้ามาปฏิบัติในวันนี้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะสำหรับ พระภิกษุสามเณรและก็ผู้ปฏิบัติธรรมประชาชนทั่วไปนะ ประโยชน์ของวิปัสสนาก็คือนะ ให้เราได้มีสติระลึกรู้ กับการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะแล้วก็ พูดถึง ให้เราได้ มีสตินะ สัมปชัญญะครบถ้วนนะได้กำหนดรู้ ในสิ่งต่างๆ เป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างยิ่งนะ อันนี้ ได้จากการฝึก ฝึกวิปัสสนา ถามว่าวิปัสสนา ดีอย่างไร ก็คือดีในเรื่องของ เป็นการสืบทอด พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้ายกย่อง ว่าการปฏิบัติวิปัสสนา เป็นสิ่งที่ดีที่สุดได้อานิสงส์มากที่สุด ในโอกาสนี้ก็อยากจะให้ ศรัทธาสาธุชนทั่วไป ได้ฝึกปฏิบัติวิปัสสนา แล้วจะได้เห็นประโยชน์ของวิปัสสนาว่าดีอย่างไร ใน สถานที่ปฏิบัติ ใกล้บ้าน ที่วัดใกล้บ้านของตน ทุกๆวัดนะมีสถานที่ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด ประจำเขตประจำอำเภอ ก็ให้ ญาติโยมทุกคนที่มีความสนใจในเรื่องของวิปัสสนา กรรมฐานได้ไปฝึกปฏิบัติ เพื่อบรรลุมรรคผลตามแต่ปรารถนานะสะสมบุญนะทั้งในภพนี้เพื่อที่จะไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้าได้ก็ด้วยอานิสงส์ของวิปัสสนากรรมฐานนี่แหละนะ ก็โอกาสนี้ก็ขอให้ ทุกท่านนะมีความสำเร็จมรรคผลตามปรารถนาทุกประการเจริญพร